ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกผู้ทุกคน มื้อนี้จะพามาฉีดดอกและกะหมากน้อยๆเด้อจ้า ฉีดให้น้องแตง ดอกเขาจับดี หมากน้อยจับดีจ้า ใส่นี่จ้า คาราบาวเด้อจ้า ใส่น้ำนี่จ้า ใส่น้ำกระปุกนี้ แล้วก็เอาคาราบาวใส่ฝาหนึ่งจ้า นี่จ้า ตัวที่เป็นหมากแล้วเป็นดอก เฮามาฉีดเลยจ้า ฉีดให้ชุ่มๆเลยจ้า เพื่อว่าดอกน้องเขาจะได้จับดี แล้วก็หมากน้อยๆนะจ้า เห็นบ่จ้า หมากน้อยๆก็จะได้จับดี นี่จ้า หมากน้อยๆกำลังออกดีเลยจ้า ถ้าหมากออกหลายกว่านี้แล้ว เฮาค่อยมาเริ่มตัด เฮาค่อยมาเริ่มตัดยอดตัวนี้เด้อจ้า ค่อยมาเริ่มตัดยอด แล้วก็ตัดใบออกนำ เพื่อว่าเฮาฉีดฮอร์โมนอีกรอบหน้านะ เขาจะบ่ได้แย่งอาหารกันนะจ๊ะ ถ้าใบหลายเฮาก็ต้องตัดจ้ะ